การจัดงาน Event จะมีการรวมตัวของคนจำนวนมาก ทำให้มาตรการการป้องกันที่เรากำลังจะบอกต่อไปนี้ จะมีส่วนช่วยทำให้ความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ลดลงได้ค่ะ สวัสดีค่ะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้เกิดผลกระทบกับอุตสาหกรรมหลาย ๆ อย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว การนำเข้าส่งออก รวมทั้งงาน Event ด้วยนะคะ ซึ่งหากถ้าเราจำเป็นจะต้องจัดงาน Event ในช่วงนี้ เราจะมีมาตรการเพื่อป้องกันความปลอดภัยต่าง ๆ อย่างไร วันนี้เราจะมาอัปเดตกันค่ะ ก่อนที่จะไปติดตามรายละเอียดอย่าลืมค่ะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ ๆ แล้วก็สาระดี ๆ ด้วยค่ะ หนึ่ง ติดตั้งจุดคัดกรองบริเวณก่อนทางเข้างาน โดยมีการวัดอุณหภูมิ ติดสติกเกอร์ หรือทำสัญลักษณ์อื่น ๆ พร้อมทั้งตั้งจุดบริการเจลแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อค่ะ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้เข้าร่วมงาน สอง เว้นระยะห่าง เน้นการเว้นระยะห่างตามมาตรการการควบคุมโรค โดยจะจัดเว้นระยะห่างที่ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตรค่ะหรือมีฉากพลาสติกกั้น โดยเฉพาะกลุ่มงานที่เป็นงานอาหาร จึงต้องมีการสวมหน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะ สาม จัดเตรียมอุปกรณ์ป้องกัน คือหน้ากากอนามัย เฟสชิลด์ เจลล้างมือ ซึ่งเผื่อไว้ในกรณีที่ฉุกเฉิน ถึงจะเป็นเรื่องที่เล็กๆน้อยๆค่ะ แต่เราก็ต้องเน้นย้ำเพื่อความมั่นใจในจุดนี้เป็นอย่างดีค่ะ สี่ การรักษาความสะอาดค่ะโดยจัดเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรคในงาน Event ที่เราจัดเป็นรอบๆตลอดระยะเวลาทั้งวันค่ะ เพื่อลดความเสี่ยงในการสัมผัสเชื้อโรค และอีกอย่างหนึ่งนะคะ จะทำให้คนที่มางาน Event เราเกิดความมั่นใจได้ด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็ไม่รู้จะอยู่กับเราไปอีกนานแค่ไหน ซึ่งรูปแบบของการปรับตัวในการจัดงาน Event ก็ต้องปรับรูปแบบโดยการนำเอานวัตกรรมต่างๆ มาใช้เพื่อให้ธุรกิจอยู่รอด Event ในยุค NewNormal ที่นำนวัตกรรมต่างๆ เข้ามาช่วยในการจัดงานจะมีอะไรบ้างไปติดตามกันค่ะ หนึ่ง Online Event Experience การจัดงาน Event จะเป็นการจัดงานในรูปแบบ Online ค่ะ ตอนนี้นะคะนิยมจัดงานผ่านรูปแบบ Live Streaming ซึ่งเป็นโจทย์ที่ท้าทายสำหรับผู้จัดงานค่ะ ว่าผู้จัดงาน Event Online นั้นจะเป็นการจัดงาน Event ในรูปแบบไหนที่ยังให้ผู้เข้าร่วมงาน Event นั้นได้สร้างเสริมประสบการณ์และมี interact ซึ่งกันและกันได้ด้วยค่ะ เพราะอย่างไรก็ตามผู้บริโภคก็ย่อมต้องการความแปลกใหม่ของการจัดงาน Event แม้ว่าจะเป็นการจัดงานในรูปแบบ Online ก็ตามค่ะ สอง TouchlessSociety หรือที่เราเรียกว่าสังคมไร้การสัมผัส เราสามารถเห็นได้จากอุปกรณ์ต่างๆที่ทำงานแบบอัตโนมัติ หรือบางธุรกิจที่มีการปรับตัวในการใช้นโยบาย contactless งดการติดต่อหรือว่าลดการสัมผัสลง ดังนั้นนะคะ อุตสาหกรรม Event คงต้องหาวิธีมารองรับเพื่อให้ผู้เข้าร่วมงานนั้นสัมผัสกันได้น้อยที่สุดค่ะ สาม VirtualEvent การจัดงาน Event แบบ Virtual Space Event หรือ Event ในรูปแบบเสมือนจริง นั่นก็คือการจำลองสภาพแวดล้อมของงาน Event ที่จัดขึ้นมาอยู่บนโลก Online ค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังเป็นที่นิยมเพราะสามารถสร้างประสบการณ์แปลกใหม่ให้กับผู้เข้าร่วมงานได้ ถือว่ามีประโยชน์หลากหลายให้กับทั้งผู้จัดงานและผู้เข้าร่วมงานค่ะ ทั้งหมดนี้คือข้อสรุปที่นำมาบอกทุกท่านค่ะว่า หากจำเป็นต้องจัดงาน Event เราควรจะปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดนะคะหนึ่ง ติดตั้งจุดคัดกรอง สอง เว้นระยะห่าง สาม จัดเตรียมอุปกรณ์ป้องกัน สี่ การรักษาความสะอาดค่ะ และข้อมูล Event ที่เกิดขึ้นใหม่ที่นำนวัตกรรมต่างๆเข้ามาช่วยในการจัดงาน หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านค่ะ หนึ่ง Online Event Experience สอง TouchlessSociety สาม VirtualEvent และอย่าลืมนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและสาระดีๆ สวัสดีค่ะ